สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะสอนวิธีการที่คุณจะ inspire ตัวเองว่าให้แรงบันดาลใจตัวเองทุกเช้านะครับผมทำทุกเช้าและวิธีการที่คุณจะคิดใหญ่ประสบความสำเร็จใหญ่ๆนะครับมันมีเทคนิคทุกอย่างมาจากพลังใจของตัวเองนะครับเทคนิคนี้เป็นสิ่งที่แอนดรูว์คาร์เนกี้นะครับแอนดรูว์คาร์เนกี้เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์โลกคนหนึ่งนะครับเขาสอนให้กับนโปเลียนฮิลนโปเลียนฮิลนี่ก็เป็นนักเขียนชื่อดังนักเขียนเกี่ยวเรื่องความสำเร็จคนแรกของโลกที่รวบรวมกฎความสำเร็จทั้งหมดตอนนั้นแอนดรูว์คาร์เนกี้นี่รวยและดังและยิ่งใหญ่มากในอเมริกาตอนนั้นนโปเลียนฮิลเป็นลูกศิษย์เขายังไม่มีอะไรเลยยังเป็นนักข่าวกระจอกกระจอกคนหนึ่งเงินเดือนไม่เท่าไหร่นโปเลียนฮิลเนี่ยพูดคำนี้กับตัวเองทุกวันเขาบอกให้พูดชื่ออาจารย์เขาเลยแอนดรูว์คาร์เนกี้เนี่ยเป็นคนรวยเนี่ยให้พูดคำนี้เลยนะเล่าเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วแปลเป็นภาษาไทย Andrew Carnegie I am not only going to equal your achievements in life but I'm going to challenge you at the post and pass you at the grandstand คุณเอาไปพูดคำนี้กับฮีโร่ของคุณผมก็ทำกับฮีโร่ผมบรูซลีบรูซลีนี่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งเลยนะพวกฝรั่งนี่โคตรซูโฮกเลยผมเองชอบมากเพราะว่าเขาเป็นนักปราชญ์ไม่ใช่แค่เป็นกังฟูเขาเป็นนักปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่คนหรือไม่ก็สตีฟจ็อบส์ก็ได้ถ้าเกิดคุณก็เอาหนังสือสตีฟจ็อบส์มาหรือเอารูปหรืออะไรก็ได้วางไว้แล้วก็พูดคำนี้ทุกวันนะผมขอใช้กูมึงหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันถึงใจนะผมจะพูดว่าบรูซลีกูจะไม่ใช่แค่เทียบเท่าความสำเร็จของคุณในชีวิตแต่กูจะท้ามึงที่ตำแหน่งของมึงและจะแซงหน้ามึงตรงจุดชัยชนะคุณพูดคำนี้ทุกวันเอาไปเขียนแล้วพูดคำนี้ทุกวันนะครับตอนแรกๆมันจะไม่ค่อยชินตอนแรกๆคุณจะไม่ค่อยรู้ว่ามันจะ work ป่ะคุณจะกลัวกลัวเหมือนกับนโปเลียนฮิลอะตอนที่อาจารย์ของเขาบอกให้มึงพูดคำนี้นะมึงพูดคำนี้นะนโปเลียนบอกอาจารย์ผมพูดไม่ได้ ผมกลัวผมพูดคำนี้ไม่ได้ผมจะมาท้าอาจารย์เนี่ยเหรอผมจะมากล้าแซงหน้าอาจารย์ผมบอกคุณเลยนะคุณแซงหน้าผมไปเลยผมไม่แคร์ผมต้องการให้คุณแซงหน้าประเทศมันจะก้าวหน้าได้คนรุ่นใหม่ไม่ต้องแซงอาจารย์คนรุ่นใหม่ไม่ต้องแซงพ่อแม่มันคนรุ่นใหม่ไม่ต้องแซงคนรุ่นต่อไปเข้าใจป่ะประเทศมันถึงจะก้าวหน้าได้ไม่ใช่อาจารย์แม่งมานั่งกันลูกศิษย์ไม่ให้ลูกศิษย์โตไม่ได้ผมมีความปรารถนามีความมุ่งมั่นเลยนะผมสอนพวกคุณคุณต้องเก่งกว่าผมคุณเอารูปผมไปเลยหรือรูปใครก็ได้ที่เป็นฮีโร่คุณนะพูดทุกวันชื่อเขาแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่ผมสอนนั่นโอเคไหมครับแล้วนโปเลียนฮิลก็บอกว่าตอนแรกๆเขาพูดคำนั้นไม่ได้แอนดรูว์คาร์เนกี้บอกมึงพูดไปเรื่อยๆทุกวันเดี๋ยวมึงเชื่อมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะผม confirm มันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกอย่างที่ผมฝันใหญ่มาตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะอยากจะไปพิชิตอเมริกาอยากจะเป็น conductor อันดับหนึ่งของโลกอยากเป็นนั่นโน่นนี่เนี่ยทุกอย่างตอนแรกๆแม่งจะกลัวๆหน่อยพูดทุกวัน กลายเป็นความเป็นจริงมันกลายเป็นความมั่นใจโอเคป่ะแล้วเมื่อนั้นเนี่ยจักรวาลหรือว่าทุกอย่างมันจะมาอยู่ใต้อำนาจของคุณ confirm นะเรื่องนี้ผมทำมาทั้งชีวิตผมไม่ใช่เป็นคนที่มาอ่านหนังสือคนอื่นแล้วแม่งมาสอนไม่ใช่ผมทำมาทั้งชีวิตผมรู้ว่ามันเป็นความจริงคุณไปทำซะคุณก็ปล่อยวางไปคุณไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่าแซงหน้าสตีฟจ็อบส์จริงๆไม่จำเป็นคุณแค่มี direction มีทิศทางเข้าใจว่ามีทิศทางให้ชีวิตของคุณไม่ มุ่งไปทางไหนอ่ะโอเคป่ะแล้วคุณเป็นจุดศูนย์รวมความเก่งของคนทั้งหลายแหล่ที่คุณชอบโอเคแล้วคุณก็จะกลายเป็นตัวของตัวเองเป็น mix สูตรอันใหม่ของมนุษย์ที่เก่งคุณเป็นตัวของตัวคุณเองครับนี่คือสูตรที่ผมอยากจะสอนทุกคน ขออวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ